มีทางบ้านถามมาว่ามีวิธีสื่อสารกับเทวดาไหมคะ อยากเห็นอยากพูดคุยด้วยค่ะมาจริงๆอย่าไปตกใจวิ่งหนีนะ <laughs> ถ้าหากต้องการสื่อสารคุยกันแบบจับมือถือแขนพูดคุยกันได้เนี่ย จะต้องนั่งสมาธิ จนถึงระดับหนึ่งก่อนได้ฌานสมาบัติเนี่ยแล้วถึงจะมีโอกาสไปพบกับ กายละเอียดเหล่านี้ได้ไม่ว่าจะเป็นเทวดานางฟ้าก็ตามหรือแม้ว่าจะไป เยี่ยมญาติที่เกิดเผลอพลาดตกนรกอยู่เนี่ยก็ยังไปได้เลยนะพอไปถึงถ้าเข้าถึงธรรมกายแล้วธรรมกายไปปั๊บไฟนรกนี่ดับเลยนะพอเราอยากจะเจอใครก็ตามจะเป็นปู่ย่าตาทวดญาติอันเป็นที่รักของเราเองอธิษฐานจิตปั๊บธรรมกายจะพาปื๊ดไปเลยแล้วไปพบปะเจอเขากำลังมีความทุกข์นี่ก็ช่วยได้ให้เขาระลึกนึกถึงบุญบุญก็จะมาส่งผลและช่วยเขาพ้นจากความทุกข์นั้นได้ งั้นจะสื่อสารกันแบบได้เต็มที่ต้องทำสมาธิถ้าเข้าถึงธรรมกายแล้วก็มีสิทธิ์ ส่วนว่าถ้ายังไม่ถึงนะแล้วจะทำยังไงเราได้แค่รู้สึกก็ใช้วิธีการอาจจะยังเป็นการสื่อสารทางเดียวนะก็คือว่า ก็ทำความดีสร้างบุญสร้างกุศลแล้วก็นึกอธิษฐานจิตส่งบุญไปให้อย่างนี้เป็นต้น เจริญพร